สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยมาดูลูกพรุนนะคะ วันที่สองเดือนกันยานะคะ ทุกคนยังมีเยอะอยู่เห็นไหมคะ ให้แดงเต็มต้นเลย เยอะมาก เยอะมากเลย รอยอะไรอ่ะ เข้าไปดูหน่อย ดูค่ะทุกคน ทางไหนหมดแต่ทางที่เดนมาร์กนี่ยังอยู่เด้อค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ สองกันยานะคะทุกคน ดูค่ะ ยังเยอะอยู่ นี่ เตี้ยๆก็ยังอยู่ แต่เขาก็สุกงอมแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ เราก็มาดูกันว่ามันหมดยัง เขาบอกว่าที่อื่นประเทศอื่นหมดแล้วนะ ประเทศเดนมาร์กยังอยู่ค่ะ ดกด้วยค่ะทุกคน ดูค่ะ ให้แดงไปหมดเลย สวยงาม ดูค่ะ โอ้ ดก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  อันนี้ขี่รถมาดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ ดูค่ะ กิ่งข้างล่างนี่เตี้ยๆนี่ ยังดกเลยนี่ เห็นไหม แต่ว่า ต้นข้างในที่ดกๆที่ห้อยเป็นพวงนั้นหมดแล้วนะคะ ต้นนี้ยังไม่หมดเพราะว่าต้นนี้มันแก่ที่หลัง ยังอยู่บรรยากาศดีก็เลย มาถ่ายให้ดูนะคะทุกคน สวยๆไป อุ้ยต้นนี้เหลืองเต็มต้นเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ไม่เห็นนะเนี่ยเพิ่งจะเห็น มองขึ้นมาข้างบนป๊าด เหลืองเหมือนลูกตะโกเลย ไหมคะ ดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง พูดถึงลูกตะโกก็อยากกินนะคะตะโกสุก อร่อย ตะโกดองก็อร่อยนะ โอ้ยยังดกอยู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะดูดอกหญ้าค่ะสวยงาม โอ้ย นี่นะคะ อันนี้ต้น ต้นแอปเปิลหรือเปล่า โอ้ยมีหอยด้วย หอยหอยน้อย นะคะ ไปดูไปดูต้นข้างในที่ว่าดกดก ต้นลูกขาวนะคะ นู่นนะพี่น้อง ให้เหลืองเลยเห็นไหม นี่ค่ะ เหลืองเต็มต้นเลย เป็นลูกพรุนนะคะเนี่ย เหลือง เต็มต้นเลย ไปค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทางนี้ก็ หมดแล้วนะคะ ต้นมิกกี้เยอะ แต่ว่าลูกเหลืองนู่น โอ้ยเต็มเลย แต่มันอยู่ข้างในอ่ะพี่น้อง เหลืองไอ้เห่ยเลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ด้วย โอ้ย ปาดดู เหลืองน่ากินมาก ดกด้วย ยังเต็มต้นเลยค่ะ โอ้ย มันสูง ดูลูกอันนี้ ที่ยังไม่แก่ ลูกที่กระรอกชอบนะคะ เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ เอ่อ ถั่ว ถั่วยังข่อยก็จำซื้อบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ยังไม่แก่ ดกมากเลย ดูค่ะ ดก นี่ เขาก็แก่แดงหมดแล้วนะคะนี่ นี่ยังร่วงไม่หมด ยังเยอะอยู่ แต่ว่ามัน มันสุกมากแล้ว มันดำแล้วค่ะ ทุกคน นี่ ดูค่ะ ลูกเหลืองก็อยู่ข้างบนนั่น ลูกไอ้นี่สวยอะ เป็นเหมือนดอกไม้เลย พุนหมดแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดดีนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เดือนนี้ก็เดือนกันยาแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่เหลือแล้วค่ะ รอย คนบุกเก็บหน้าดูเลย แบล็คเบอร์รี่ มีแต่ขั้วให้เห็นนะคะทุกคน โอ้ย เขาเก็บหมดแล้วค่ะ มีแต่ขั้ว อร่อย อยู่ค่ะ ไม่มี แปรรถ ตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ ทุกคน เฮ้ย ให้เหลือง ให้เหลืองไปหมดเลย อืม มันอยู่สูงได้นะ มันอยู่สูง มันอยู่สูง นี่หน่วยเตี้ยๆ หน่วยเตี้ยๆ อืม ดูค่ะ เม็ดนิดนึง น่ากินมากเลยทุกคน ฉ่ำมาก แปรรถค่ะ ปั่น ปั่นกลับ อู้ ว่าจะกลับสักหน่อยเห็นแอปเปิลลูกเบลอเลยทุกคน นี่ นี่ต้นแอปเปิล นี่ค่ะ นี่ลูกเล็ก สองลูกแต่ข้างในข้างบนน่ะ ลูกเบลอเลยเมื่อกี้นี้ ต้นนี้ก็สีเหลือง แต่ก็ร่วงหมดแล้วนะคะ โอ้นี่ไงคะทุกคน แอปเปิล นี่ต้นแอปเปิล มันก็เหมือนมีรอยคนมาเก็บอยู่นะ อุ้ย สีขาว ดูค่ะ นี่ คงกรอบน่าดูเลยเนี่ย ดูค่ะ ขาวจั๊วเลย เหมือนเขาร่วง เอาสองลูกนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าตกเด้อ จะตกเด้อ นี่ค่ะ ว้าว อันนี้สามลูก อืม สามลูก อุ้ยข้างบนลูกใหญ่มากเลยทุกคน เห็นไหมคะ ไหนล่ะ นู่น ลูกใหญ่ นี่ สามลูก นี่ลูกค่ะทุกคน น่ากินมากเลย ผลไม้ป่าข้างทางค่ะ แอปเปิ้ล เพิ่งเห็น เอ๊ะหล่นทิ้งเยอะแยะเลย เพิ่งเห็นว่าเป็นต้นแอปเปิ้ล โอ้โห อุ้ยนู่นน่ะ ลูกสวยมาก เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะ นู่นน่ะพวงนู่นน่ะ อุ้ย มันส่องตะวันส่องไหม นู่นน่ะทุกคน อุ้ย นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ ป๊าด ลูกใหญ่ๆเป็นพวงเลยเป็นช่อเลย ทำไง ทำไงเอาได้ นี่อยากได้พวงเนี้ย โอ้ย พวงใหญ่คักแน่ ทำไงดีพี่น้อง ขึ้น ขึ้นได้ไหม ค่อยไม่ขึ้นหรอก <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ข่อยสะออนแม่มันลูกใหญ่พี่น้อง เนี่ย ทำไมไม่อยู่เตี้ยๆเนี่ยเห็นไหม โอ้ย ตายแล้ว อ่ะ ซ่องมองได้ พูดหน่อยพี่น้อง โอ้ยเป็นตะกินได้ลูกขาวขาว โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ชมแอปเปิลชมลูกพรุนด้วยกันนะคะ Thank you to everyone สวัสดีค่ะ